กิจกรรมค่ายวิชาการ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนบ้านตากแดด โรงเรียนบ้านตากแดด ได้มีแนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน RT NT และ O-NET ดังนี้ 1. ประชุมเตรียมการจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมกันกำหนดแนวทาง วิธีการ และกิจกรรมในการพัฒนาการจัดการศึกษา 2. ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลคุณภาพผู้เรียน ปีการศึกษา 2563 เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดไว้ 3. ศึกษาผังการสร้างข้อสอบ Test Blueprint ตามตัวชี้วัด ศึกษารูปแบบและจำนวนข้อสอบในแต่ละวิชา 4. วิเคราะห์ข้อสอบย้อนหลัง แยกตามตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน 5. ดำเนินการตามโครงการและกิจกรรมตามแนวทางที่วางไว้ โดย การจัดการเรียนการสอนด้วยกิจกรรม Active Learning การสอนเสริมนอกเวลาเรียนและนอกห้องเรียน กิจกรรมภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วันละคำ กิจกรรมเสริมความรู้จากวิทยากรภายนอก การจัดทำสื่อเพื่อส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนการสอน การอบรมพัฒนาตนเอง ยกระดับผลสัมฤทธิ์ เพื่อนำวิธีการ เทคนิคที่ได้รับจากการอบรม สู่การปฏิบัติในห้องเรียน 6. การนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน ทั้งจากบุคคลภายในและภายนอก มีการสะท้อนผลจากการนิเทศทุกครั้ง เพื่อนำไปปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 7. รายงานผลการดำเนินงานและเผยแพร่ผลงานที่เป็นแบบอย่างต่อผู้ที่เกี่ยวข้องหลากหลายช่องทางตามความเหมาะสม ภาพความสำเร็จในปีการศึกษา 2564 1. นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันขว้างจักร รองชนะเลิศการแข่งขันเขย่งก้าวกระโดด ทุ่มน้ำหนัก และพุ่งแหลน ในการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดสุรินทร์ 2. ครูได้รับรางวัล คุณครูรุจาภาพลชัย ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ด้านครูผู้ใช้เทคโนโลยีดีเด่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ตามโครงการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สู่การเรียนรู้ตามหลักสูตรสมรรถนะ ด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning คุณครูวลัยรัตน์ทองเลิศ ได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2565 3. ผู้อำนวยการได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา และเกียรติบัตรโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข